วันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีการใช้งาน เว็บ Cactus Lover นะครับ นี่ Cactus Lover นะครับ อันดับแรกเลยนะ มีหลายคนบอกผมว่าเขาจองไม่ได้จองไม่เป็นนี่ สมมตินี่นะเราจะขายของนะครับ ในกรณีที่เราจะตั้งกระทู้ใหม่ให้กดที่เข้าที่นี่ครับ ตั้งกระทู้ใหม่ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ คราวนี้ แบบใหม่นี้ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นก็เราก็กดเข้าไปที่คลิกเพื่อเปลี่ยนกลับไปแสดงความคิดเห็น แบบเดิม กลับไปโอเคมันก็จะกลับมาแบบเดิมแล้วเนาะเสร็จทีนี้เราก็นี่เลย นี่หัวข้อใส่ไปเลยจะใส่อะไรก็ใส่ไปจะขายแล้วก็ใส่ไป นี่ก็ใส่รายละเอียดบัญชีวิธีการโอนแล้วก็ตาม อันนี้ชื่อคุณที่จะขายคือตรงนี้นะครับนี่ชื่อคุณเนี่ยใส่ไปตรงเนี้ย นะ แล้วก็สมมุติถ้าเกิดคุณมีรูปเปิดกระทู้ก็ตรงนี้กดที่เลือกไฟล์นี่นะครับเลือกไฟล์ มันก็จะเป็นพวกนี้อะไรอย่างนี้นะ ครับไฟล์นี้เวลาทำผมแนะนำให้ ทำที่ขนาดไม่เกิน700คูณ700นะครับไม่เกินนั้นดีกว่า750คือจริงๆ800แล้วกัน800คูณ800ขนาดไฟล์ควรจะอยู่ที่ไม่เกิน118 KB นะครับ อันนี้คือแม็กที่สุดถึงมันจะบอกว่าไม่เกิน 100K ก็เหอะแต่แม็กที่สุดคือ118 KB ก็คือถ้าเกิดทำได้ต่ำกว่านั้นก็โอเคมันก็จะโหลดเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็เลือกไฟล์ตรงนี้ครับตั้งกระทู้เลยมันก็จะ นี่กดตั้งกระทู้ตรงนี้นะครับคือตอนนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นสมาชิกหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องใส่รหัสตรงนี้ด้วย DKP6 นี่ก็ใส่ไปอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับ พอใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปก่อน สมมุติเราใส่เรียบร้อยแล้วเราเข้ามาดูที่ผมขายเมื่อคืน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่กลับไปที่แบบเดิม วิธีการขายของนะครับ คุณใส่รายละเอียดตรงนี้เลยหนึ่ง ต้นที่หนึ่งราคาชื่อนี้ชื่อนี้ตึกราคา500เรียบร้อยปั๊บ ใส่ชื่อคุณนะสมมุติคุณชื่อ KKK เสร็จก็เลือกไฟล์นะครับ อย่างเงี้ยผมก็จะทำรูปไปเรียบร้อยแล้ว ขนาดของรูปก็จะประมาณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขนาดของรูปผมก็จะอยู่ที่ 60K เห็นไหม 60 KB เองเห็นไหม เนี่ยไม่เยอะ700 700แล้วเนี่ย โอเคใส่อย่างนี้ปั๊บสมมุติผมเลือกแล้วผมเลือกเบอร์29แล้ว เลือกปั๊บเสร็จ ผมก็จะมาใส่รหัสใส่ชื่อตรงนี้ปั๊บ KKK ใช่ไหมแล้วก็มาใส่นี่รหัส NJ4X เนี่ยครับมันก็จะโพสได้ละส่งความคิดเห็นโพสเลยแต่สมมุติในกรณีที่คุณเป็นสมาชิกนะครับ ก็ล็อกอินที่ของมุมนี้ ล็อกอินที่ผมนี้มันก็จะมีบอกแล้วเนี่ยใครคุณผมคุณแอตโตวอยผมเข้าระบบ นี่เข้ามา ห้องซื้อขายแลกเปลี่ยน เห็นไหมครับถ้าผมเป็นสมาชิกปั๊บเนี่ย มันไม่มีให้เราใส่รหัสเห็นไหม อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของการจองสินค้านะฮะว่าเราเป็นสมาชิกของเว็บมันนะ มันก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะไม่มี <laughs> ที่ต้องใส่รหัสมันก็จะเร็วกว่าคนอื่นเขา แค่นี้ครับคือปัญหาคือมีคน โพสต์ขายของไม่เป็นนะครับแล้วก็ ซิปมาบอกซิปมาถามอ่ะซิปมาถามว่าทำยังไงพอเขาไปโพสต์แล้วก็พอโพสต์ไม่ถูกปั๊บ ก็มีคนไปว่าเขาว่าเฮ้ยคุณมาตั้งกระทู้รกบ้านไม่ใช่คือจริงๆปัญหาคือก่อนที่จะขายเนี่ยควรศึกษาวิธีการก่อนนะ ประมาณนั้นนะครับ คือจริงๆมันก็เรื่องนิดเดียวเองไม่น่าจะไปว่ากันรุนแรงๆผมไปอ่านแล้วผมก็นะสังคมไทยจริงๆมันก็ มันพึ่งกันได้ก็พึ่งกันซะไม่ใช่มาอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะว่ากันไอ้คุณผ่านมาไอ้คุณ55คุณขอมาอะไรเนี่ยมันเป็นใครก็ไม่รู้ นะครับโอเควันนี้แค่นี้แหละ